เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับก็ได้มาอยู่กับพ่อเยี่ยมเนาะพ่อเยี่ยมก็เดินทางมาจากอ่า
ครับผม ไอ้สุรินทร์ครับผม
สุรินทร์เนาะมื้อนี้พ่อเยี่ยมได้ออกรถเป็น
ครับผม
Isuzu Blue Power สองพันยี่สิบสามเนาะ
แมนครับผม
ป้ายแดงๆเลยมื้อนี้พ่อเยี่ยมกับมามามาเติมของมันวะ
ปลาแดง แมนครับเติมเถือตามที่เฮียให้เติม
อ่าโอเคกับสิมีเทอร์โบมีอินเตอร์มีแก้วาล์วมี
อ่า ครับผม
remap มีอุดท้ายรางอุด อี จี อาร์ ติดตั้งวัด boost
ครับผม
เป็นสเต็ปขับเล่นพ่อแม่พี่น้อง
แมนครับผม
ชุดนี้ก็ถึกใจปะพ่อเยี่ยม
ถ้าถามว่าถือใจว่าผมว่าสุดๆเลย
สุดๆเนาะ
ครับผมสมสมสมซื้อนะครับผม
สมซื่อ
อ่าสมซื้อเป็น เฮียหยองอีหลีครับผมแกแต่งรถนี่แบบบอกตรง
หลัง หลังติดเบาะวะ
ๆนี่แหละของหมักครับตรงนี้แหละครับผม
<laughs> ของมักเนาะแล้วพอเยี่ยมมาหาผมจากมงนะมื้อนี้
มื้อนี้มาฮอด
เลี้ยง <laughs>
บอกตรงๆนะครับถ้าเป็นอู่อื่นเขาปิดแล้ว
เขาปิดแล้ว
อ่านี่
ผมก็จัดให้เสร็จแล้วเนาะพี่น้องก็ประมาณเนี่ยแหละครับก็จัดให้พ่อเยี่ยมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพอจงพ่อเยี่ยมเอาไว้ไปใส่งานนะครับ
ครับผม แมนครับผม ครับผม
รถก็ออกมาให้ลูกสาวมันมาคันนี้ได้เขา
ให้ลูกสาวครับผม
โอ้โหช่วงนี้นะครับ
เพราะว่าลูกสาวเพิ่นเว้าตรงๆเนาะเพิ่น
อืม มากบอกแล้วยังไง
มักรถแรง
อ๋อ
ตามที่ตามเฮียตั้ม
อ
เอิ้นืบ้านที่เฮียตั้มว่าถ้าชอบ
ม
ไป ไปหาเฮียหยอง
มาหาผม
แมนครับผม
โอ้โห
ดิ่งรถจาก ไอ
จังหวัด
จังหวัดไอ
สุรินทร์
สุรินทร์เนาะครับเนาะดิ่งออกมาประมาณ
อ่า
สามสี่โมงไปครับผม
สามสี่โมงแรง
ย่านย่านย่านบ่ทันเฮีย
อ่าฮะกลับมา
มามาปุ๊บนี่เว้าตรงๆเนาะครับเนาะ อูอื่นปิดแล้วแต่ว่าเฮียหยองเพิ่นยังจัดให้ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ที่เฮ็ดรถแบบ สภาพดีๆเอี่ยมๆจังซี่เนาะครับเนาะ
มามือเดียวแล้ว
แล้ว
<laughs> มาแรงผม
แล้วก็ สมซื้อนะครับผมสม ถ้าแรงๆก็มาเลยครับ
สรรพนามเนาะสรรพนามผมผมกับประมาณเนี่ยหนึ่งจุดเก้ามาลด
แมนแมนแมน แมนครับผม
มือเดียวแล้วเลยสเต็ปนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับเป็นสเต็ปใส่งานนะครับกับกับเฮ็ดบ่ค่อยหลายอย่างนะครับกับชุดคลัตช์ก็ยังเป็นชุดคลัตช์เดิมนะครับแล้วก็เกียร์เดิมเฟืองท้ายเดิมทุกสิ่งทุกอย่างยังเดิมนะครับระบบน้ำมันหัวชงหัวฉีดปั๊มนะครับยังเป็นเดิมอยู่ผมก็มาตกแต่งภายนงภายนอกเขาเรียกว่าไล่ข้างนะครับเป็นสเต็ปใส่งานนะครับให้จวดจ้าดนะครับเพิ่นว่าชุดจวดจ้าดประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อเยี่ยมมากนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม แม่ ครับผม ครับผมผม ครับผม
ครับผมโคตรเท่คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก๋อม